วัสดุอุปกรณ์นะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้กกตเป็นผู้กำหนดแต่ท่านเป็นผู้ประกาศให้มีการเลือกตั้งโดยกำหนดวันเลือกตั้งให้พร้อมกันคือวันที่ ยี่สิบแปด กกตซักซ้อมมาตามระเบียบนะครับมันมีหลายคนหลายท่านนะครับหลายคนหลายท่าน ยึดกฎหมาย บอกว่ากฎหมายบอกว่าให้มอบวัสดุอุปกรณ์ก่อน วันเลือกตั้ง ท่านบอกว่าท่านจะมอบก่อนสามวันห้าวันเจ็ดวันได้ไหมระเบียบมันบอกงั้นแต่แนวทางกกต กำหนด นะครับแนวทางนี้กกตกำหนดว่าให้มอบพร้อมกันก่อนหนึ่งวันก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นทุกแห่ง นะกปนจะต้องไปรับมอบส่งมอบวัสดุอุปกรณ์นะครับจากผอ.กต.ท้องถิ่นในวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับก็ขอให้ท่านได้จัดเตรียมนะครับแล้วก็ซักซ้อมกปน ในการรับมอบวัสดุอุปกรณ์ ในการรับมอบวัสดุอุปกรณ์ก็จะมีวัสดุอุปกรณ์นะจำเป็นที่ต้องใช้หีบบัตรสองใบเลือกนายกกับสมาชิกพร้อมกันนะครับ คูหา สามคูหาเป็นอย่างน้อยแต่แนวทางขณะนี้ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จะให้เพิ่มคูหาพิเศษออกมาอีกหนึ่งคูหารวมแล้วหนึ่งหน่วยเลือกตั้งจะต้องรับไป สี่คูหาครับท่านจัดสายรัดตามจำนวน นะครับ ถ้าเป็น หีบเหล็กนะครับใช้หีบละห้าเส้น หีบกระดาษใช้หีบละหกเส้นหีบพลาสติกใช้หีบละสิบสี่เส้น นี่คือสายรัด นะครับจะเพียงพอต่อการปฏิบัติงานของกปน นะครับ สมุดแบบพิมพ์ต่างๆบัญชีรายชื่อต่างๆ